และนี่คือเหนือกาลเวลาครับยอดงานศิลปะจากต้นหว้าแม่น้ำโขงครับที่ ธรรมชาติรังสรรค์ได้อย่างสวยสดงดงามครับหนึ่งไม่เป็นสองรองใครในสยามประเทศครับสำหรับท่านที่มีบ้านหลังที่สวยครับคฤหาสน์หลังงามๆอยากจะนำต้นไม้ที่สวยสักหนึ่งต้นครับ นำไปเป็นไม้คู่บุญคู่บารมีของท่านครับเหนือกาลเวลาต้นนี้ครับเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่ท่านไม่ควรพลาดครับ แวะมาชมมาสัมผัสต้นจริงท่านได้ครับที่ทางโชว์รูม MaieakChonburi ครับคิดถึงไม้สวยครับคิดถึงไม้เด็ดคิดถึง MaieakChonburi ครับนี่คือยอดงานศิลปะจากธรรมชาติเป็นการผสมผสานระหว่าง หยินหยางแล้วกันครับเป็นซากไม้ที่มีความโบราณแล้วก็รวมกับตัวส่วนของน้ำเลี้ยงครับที่ยังคงมีชีวิตอยู่ครับหล่อเลี้ยงต้นหว้าแม่น้ำโขงต้นนี้ครับทำให้เป็นยอดไม้เป็นงานศิลปะที่ทรงคุณค่ามากๆครับสำหรับยอดคนและก็ต้องคู่กับยอดไม้แบบนี้ครับนี่คือต้นหว้าแม่น้ำโขงฉายาเหนือกาลเวลาครับ